ตอนนี้นะครับ ลูกค้าได้นำเครื่องขยายเสียงเนี่ยมาให้ช่างวิทย์ได้ทำการซ่อมแซมนะครับ สี่ช่องนะครับ สี่ channel นะครับตัวนี้ ยี่ห้อ ที ดี เค รุ่น ที เอ็ม แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ Professional Amplify นะครับ ก็คงจะต้องมาแกะดูข้างในกันนะครับ เป็นอะไรกันนะครับนะไขเครื่องออกมานะครับ เห็นข้างในสวยงามนะครับนะ <coughs> ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ สี่ channel นะครับตัวนี้ คือบอร์ดละสอง channel นะครับ บอร์ดละสอง channel ข้างนี้ก็ สอง channel นะครับ ก็เป็นสี่ channel นะครับนะครับ หน้าหน้าเครื่องก็เป็นแบบนี้ ไม่ได้ protect นะครับตอนนี้ไม่มี protect ไฟก็ไม่ได้ protect อ่าเป็นไฟเขียวๆ นี่เครื่องนี้ก็จะเป็นการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะล้าง volume หน่อยนึงนะครับ รวมไปถึงดูพัดลมดูอะไรต่างๆนะครับ เครื่องดังดีอยู่นะครับ แต่ว่าต้องมาล้าง volume ทำความสะอาดหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เนี่ยพาเพื่อนดูนี่เห็นไหม ภายในมันเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โห มาดูความอลังการนะนะ ถ้าใครใช้อยู่แล้วไม่เคยเห็นใครภายในไม่ทันได้แกะก็นี่เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับนะ ฝุ่นมันก็จะเยอะๆหน่อย ก็จะปัดปัดฝุ่นนะครับนะ ส่วนนี้ก็พัดลมก็เอาออกมาล้างทำความสะอาดด้วยนะครับนะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ยังมีฝุ่นอยู่เลย โอ้โห จัดไปนะเพื่อนนะ เพื่อความอลังการนี่ครับนะ ผมชอบผมชอบ โอ้โห อลังการมากจริงเลยครับนะ โอ้โห ด้านหลัง ด้านหลังอันนี้ก็คงจะต้องเจอของแรงนะครับนะ จนสายจะหลุดออกแล้วเนี่ย มันแรงมากจนถีบสายหลุดเลยเปล่าเนี่ย โอ้โหเลยครับ <laughs> มันสุดยอดอย่างนี้ในเครื่องนี้นะฮะ โอ้โห โอ้โห แก้ไขยังไงเนี่ย คงจะต้องมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะ ดึงออกมาใส่เข้าไปบีบเข้าไปใหม่นะครับนะตอนนี้คงไม่ได้ยากอะไรนะครับ นี่อุปกรณ์การล็อกสายมันนะครับ เราก็เอาไว้ตรงนี้หน่อยนะครับปึ๊บล็อกกึบเข้าไปแจ๋วเหมือนเดิมนะครับ นี่เห็นไหม ดันเข้าไปแล้ว ดึงแล้วดึงดึงไงครับไม่มีหลุดเลยครับทีนี้ ในทีนี้ก็จุดนี้ก็ โอ้โหนี่ครับนะฝุ่นเพียบเลย ตัวนี้เหมือนเหมือนกับไอ้ ตัวกรองฝุ่นนี่ครับอยู่ด้านหน้านะ มันทำมาดีมากเลย โอ้โหเห็นไหมครับ ฝุ่นเยอะ นี่เนี่ยเนี่ยดูเห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โหฝุ่นปิวเลยนะครับนะต้องปัดหน่อยนะครับโอ้โหฝุ่นกองเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนแจ๋วจริงๆนะครับปัดไปเรื่อยๆทำความสะอาดด้วยนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่สะอาดแล้วเนี่ยมีฝุ่นเยอะแล้วเนี่ยการระบายความร้อนของเครื่องก็ไม่ได้การนะครับ เครื่องเสียงท่านก็จะไม่ได้การเลย มันจะส่งผลทางด้านความร้อนนะครับ พอมีความร้อนมากๆแล้วเนี่ยบางเครื่องก็ตัดการทำงานนะครับโปรเทคนะครับ นะครับเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ โอ้โห ปัดไป ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ซี เอ็น Audio นะครับ หกหกศูนย์ศูนย์ เอฟ ตัวนี้ก็สี่ channel สี่ช่องนะครับ เรามาดูข้างในมันนะครับนะมาดูข้างในกันนะครับ มีเครื่องขยายมาให้ดู มากมายเลยนะดูข้างในนะครับนะ ดูข้างในกันเถอะ นะครับ ในการทำงานไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับก็คงต้องเป็นทำความสะอาดนะครับ พวกพัดลมอะไรดูการทำงานของพัดลมเนี่ยหมุนดีหรือเปล่านะครับแล้วก็ฝุ่นอะไรต่างๆรวมไปถึงเช็คการทำงานของพวกวอลลุ่มอะไรพวกนี้นะครับ การทำงานมีแค่นั้นเองครับ ก็คือ เจ้าของเครื่องนำมาให้ตรวจเช็คเป่าฝุ่นสักเล็กน้อยอะไรอย่างนั้นนะครับไม่มีอะไรมากมายเลยเครื่องเสียงก็ดังดีมากเลยนะครับ ดังดีดังแน่นอยู่นะครับ เนี่ยมีฝุ่นมีอะไรก็ปัดปัดออกนะครับแล้วก็ดูการทำงานของพัดลม แล้วผมก็จะมาดูในส่วนของไอ้เจ้าตัวสวิตช์อะไรแค่นี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ก็คือสี่ channel เช่นเดียวกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ channel หนึ่งอยู่ด้านนี้อีก channel หนึ่งก็อยู่ด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันแบ่งแบบนี้นะ นี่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  channel หนึ่ง นะครับมันจะมีฝั่งด้านนู้นกับฝั่งด้านนี้นี่ channel หนึ่ง นี่ channel ที่สองนะครับนี่แบ่งแบบนี้นะครับเครื่องนี้นะ เห็นไหมครับสวยงามนะครับ สวยงามอลังการนะครับ เครื่องเสียงเครื่องนี้ชุดนี้บอกว่าเอาไปใช้กับรถแห่นะครับ สวยงามมากนะครับ หม้อแปลงก็ขนาดใหญ่โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ ก็คงจะต้องไปดำเนินการนะครับ ทำความสะอาดในส่วนของด้านนี้นะครับเนี่ยพวกนี้ฝุ่นอะไรต่างๆนี่ก็ปัดออกนะครับนะทำความสะอาดด้านหน้าอะไรด้วยนะครับ ดูพัดลมอะไรพวกนั้นนะ ดูสวิตช์ด้านหลังนะครับ พูดเหมือนง่ายอยู่นะครับแต่ว่าขั้นตอนมันจะบางบางตัวอยู่ลึกหน่อยนะครับ ครับเห็นไหมครับโอ้สวยงามจริงๆเลยครับ นี่ก็คือวอลลุ่มนะครับว้าวสีฟ้าสวยงามเลยครับ นะครับ แกะออกมาไม่ใช่อย่างอื่นหรอกครับจะล้างวอลลุ่มมันนะครับนะ โอ้นะครับ นี่มาดูส่วนหน้ามันเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมนี่วอลลุ่ม เยี่ยมจริงๆเลยสวยงามนะครับ ปัดฝุ่นหน่อยทำความสะอาดด้วยแถวนี้นะครับ ทำให้ลื้อแล้วก็ลื้อหน่อยนะครับ ลื้อดูเฉยๆ นะครับทำความสะอาดให้ลูกค้านะนี่นะ เยี่ยมจริงเลยโอ้มาดูหม้อแปลงนะครับนะ ไฟกี่โวลต์โอ้โหเก้าสิบแปดนะครับก็มันมันจะมีอะไรเนี่ย มันจะมีศูนย์ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับนะ นี่เลยเห็นไหมครับ นี่คือฉลากที่ติดที่หม้อแปลงนี่ครับ ไฟสูงนะครับเก้าสิบแปดโวลต์นะครับ เห็นไหม โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับเนี่ย นี่ในส่วนของพัดลมนี่ก็ปัดปัดฝุ่นหน่อยหยอดน้ำมันหน่อย นะครับนะเครื่องสวยงามแล้วด้านหน้าก็สวยแล้ว สะอาดมาแล้วนะครับทำความสะอาดนะเนี่ย
เดี๋ยวนี้แม่นบ่เนานั้นพี่น้องท่านผู้ฟังนั้นทางใต้ไปเห็นดีเนาะนำเนบ่มีแนวดอกเก้คนสิทนได้บ่ละนาง
เสร็จแล้วนะครับทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ปัดฝุ่นแล้วทำความสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ได้ดูภายในเป็นที่เรียบร้อยสวยงามมากนะครับ
อุ่นเซินจังที่แล้วนั้นมอน้องย่างกะอยู่ดอกบ่ได้
เป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนครับ
ย่าแม่ใหญ่บ้านเล่าหิวบัดเราเป็นดอกตาคิวสั่งเป็นเจ้าเย็นยา
เผื่อเพื่อนมีโอกาสได้แกะเล่นอย่างช่างวิทย์ก็อย่าลืมถ่ายวิดีโอมาให้ดูด้วยนะครับนะ <laughs> สวัสดีครับ
เอาเด้อ
นี่ก็เสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม มันมืดมันค่ำแล้วก็จะกลับบ้านกันแล้ว แอมสองตัวนี่ก็เสร็จแล้วล้างทำความสะอาดนั่นแหละนะครับ จากไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ